เราก็จะเริ่มต้นด้วย Dr.Olivia Renewing Drop นะคะ โดยทั่วไปแล้วเราก็จะใช้ประมาณ 4-6 หยด 1 2 3 4 ลงบนฝ่ามือก่อน หลังจากนั้นปาดเลยค่ะ ชึบ ทั่วหน้านะคะ เราอาจจะเน้นบริเวณที่เราเป็นฝ้าก็ได้ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะคะ จะทำให้เอเชของเราเนี่ยเกลี่ยไปบางๆทั่วหน้า รอประมาณ 1 นาทีแล้วค่อยลง step ถัดไปค่ะ ต่อมาเป็น Dark Spot Refining Serum นะคะ ใช้ทั้งเช้าแล้วก็เย็น จะใช้ 2-4 ปั๊ม ถ้าใครมีฝ้าที่เข้มหรือว่าอยากทำให้ฝ้าจางลงเร็วๆ แนะนำ 4 ปั๊มเลยค่ะ 1 2 3 4 ทาเน้นบริเวณที่เราเป็นฝ้าก่อนโปะไว้ แล้วก็นวดบริเวณที่เราเป็นฝ้านะคะ การนวดแบบนี้เนี่ยจะทำให้เนื้อครีมซึมเข้าสู่ผิวของเราได้ดีกว่าการทาปกติ แล้วก็ค่อยเกลี่ยที่เหลือไปทั่วหน้านะคะ Rebalancing Cream นะคะ เราก็ใช้ 2-4 ปั๊มค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับว่าถ้าเป็นผิวปกติถึงผิวแห้งนะคะ เราก็ใช้ 2 ปั๊ม แต่ถ้าผิวแห้งมากหรือว่ามีผื่นแนะนำให้ใช้ 4 ปั๊มได้เลยค่ะ 1 2 อันนี้ก็คือเกลี่ยให้เท่ากันนะ แบ่งให้เท่ากัน แล้วก็ค่อยทาทั่วหน้า ตัวนี้เนี่ยสามารถทาใต้ตารอบดวงตาอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของริมฝีปากแห้งลอกนะคะ ก็สามารถทา Rebalancing Cream ไปบนริมฝีปากได้ แล้วก็ค่อยทาลิปบาล์มทับค่ะ ตอนเช้านะคะ อย่าลืมทาครีมกันแดดประสิทธิภาพดี Ultra Sun ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ Dr.Olivia ที่เราทำการทดลอง โอลิเวียแลบ100ใช้กันนะคะ แล้วก็ได้ผลในการช่วยทำให้ฝ้ากระจางลงได้ดีมากๆ เมื่อใช้ควบคู่กันกับ Dr.Olivia Skincare System นะคะ ปริมาณสำคัญมากๆ 4 นิ้วแบบนี้เลยค่ะ ปริมาณต้องแบบมากพอ แบบนี้เลย วิธีที่เราได้ทดลองแล้วนะคะ ว่ามันจะเท่ากับ1 cc ในการทาหน้า เดี๋ยวทาให้ดูก่อนนะคะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่ชอบสีของมัน สามารถนำครีมรองพื้นนะคะ มาผสมนิดนึงได้ เราก็สามารถบีบครีมรองพื้นนะคะ แค่1หยดนะ1หยด แบบนี้ก็ทาค่ะ เห็นไหม สีก็จะกลืนขึ้นมาทันที เป็นเทคนิคนะคะ ทำให้ครีมกันแดดของคุณเนี่ย กลืน สูตรนี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ แม้กระทั่งผิวมันเนี่ยก็สามารถใช้ได้ และถ้าอยากให้เห็นผลดีมากขึ้นไปกว่านั้นนะคะ อย่าลืมทาน Dr.Olivia Symphony ด้วย Number 1 และ Number 2 คู่กันในทุกๆวันค่ะ